ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่ คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกเชลซีเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับคะแนนของเชลซีอยู่อันดับ สิบเอ็ด มี สามสิบหก แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับ แปด มี สี่สิบ แต้ม การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เสมอกันในเวลาในศึกคาราบาวคัพ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่เชลซีจะชนะจุดโทษและเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลฟอร์มของเชลซีเมื่อเล่นในบ้านจากภาพรวมดูดีพอสมควรแต่นิวคาสเซิลเองก็มีขุมกำลังที่ดีเกมรับเหนียวแน่นและตัวรุกดูดีกว่าเชลซีนิดหน่อยช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มเสมอกัน สองสอง คู่ต่อมาไปกันที่เซเรียอาอิตาลีลาซิโอเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่ผลงานของลาซิโอเจ้าถิ่นดูไม่ดีเลยในช่วง สาม เกมหลังแพ้รวดทั้ง สาม เกมแต่อูดิเนเซ่ซีซั่นนี้ย่ำแย่เป็นทีมที่ชนะยากและหนักไปทางเสมอถ้าดูจากความได้เปรียบยังมองว่าลาซิโอเจ้าบ้านอาจเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาไปกันที่ลาลิกาสเปนอัลเมเรียเปิดบ้านเจอกับเซบียาอัลเมเรียยังคงรั้งอันดับไว้ที่ ยี่สิบ ซีซั่นนี้ ยี่สิบเจ็ด นัดยังไม่ชนะใครเลยเสมอ เก้า แพ้ไป แปด ส่วนเซบียาอยู่อันดับ สิบสี่ ถ้าให้พูดถึงตัวผู้เล่นยังน่าจะมีทีเด็ดมากกว่าอัลเมเรียช็อตเด็ดทำนายว่าเซบียาจะบุกเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาไปกันที่ลีกเดนมาร์กแรนเดอร์เปิดบ้านเจอมิทิแลนด์จ่าฝูงถ้าจาก Head to Head คู่นี้เสมอกันมา สาม ครั้งติดและถ้าดูจากฟอร์มของแรนเดอร์ก็ชนะในบ้านมา สาม เกมในทุกรายการแต่มิทิแลนด์เองพวกเขาก็ฟอร์มดีและคาดว่าวันนี้น่าจะบุกชนะได้ช็อตเด็ดทำนายว่ามิทิแลนด์จะชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาไปกันที่ลีกตุรกีกาเซียนเทปเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสกาเซียนเทปมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดี สิบ เกมหลังชนะแค่ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ แต่เบซิกตัสอยู่อันดับ สี่ ในตารางมีผลงานที่น่าไว้ใจได้ช็อตเด็ดทำนายว่าเบซิกตัสจะบุกเฉือนได้ หนึ่งศูนย์ คู่ต่อมาไปกันที่เซเรบีของอิตาลีซามโดเรียเปิดบ้านเจออัสโคลีเจ้าบ้านซามโดเรียอยู่อันดับที่ สิบสาม ในตารางส่วนอัสโคลีอยู่อันดับ สิบเจ็ด Head to Head ของคู่นี้เสมอกันมา สาม เกมติดแล้วถ้าดูฟอร์มของซามโดเรียในบ้านไม่ชนะใครในบ้านมาต่อเนื่องถึง หก เกมส่วนทางด้านอัสโคลีก็ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดเสมอไป สาม ชนะไป หนึ่ง วันนี้ดูทรงแล้วอัสโคลีน่าจะมีความมั่นใจพอสมควรอาจยันเสมอซามโดเรียอยู่ช็อตเด็ดทำนายว่าคู่นี้จะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่สุดท้ายไปกันที่ลีกเซกุนดาของสเปนอมอเรเบตาเปิดบ้านเจอกับเลกาเนสจ่าฝูงเจ้าบ้านถึงแม้จะอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ในตารางแต่ผลงานในช่วงหลังก็ดีขึ้น สี่ เกมหลังไม่แพ้ใครส่วนเลกาเนสถึงแม้จะเป็นจ่าฝูงแต่ว่าในช่วง หก นัดหลังสุดก็เก็บชัยได้แค่เกมเดียวแต่ถ้าดูภาพรวมและสถิติ Head to Head ยังเป็นเลกาเนสที่เหนือกว่าชัดเจนช็อตเด็ดทำนายว่าเลกาเนสอาจบุกเฉือนได้ สองหนึ่ง จัดไป